สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าว
เล่าหุ้นครับผมนะเรียกว่า EP พิเศษจริงๆนะเราจะมาสัมภาษณ์พิเศษนะบริษัท
ครับ
PRAPAT เทคโนโลยี
ครับตัว PRAPAT นี้ทำเกี่ยวกับธุรกิจ น้ำยาฆ่าเชื้อครบวงจร
ครับผม นะเรียกว่าธุรกิจของเขากำลังจะกลับมาแล้วนะร้านอาหารได้เห็นการกลับมาเปิด
อือฮึ
โรงแรมเริ่มกลับมานะนี่คือหัวใจของ
ใช่
PRAPAT เทคโนโลยี
อืม
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณสืบพงษ์นี้ว่า
อือฮึ
เขามีอะไรเป็นพิเศษปีนี้
ใช่แล้วเจาะลึกในเรื่องของงบแล้วก็แผนการดำเนินธุรกิจในต่างประเทศด้วย
ใช่ครับผมมีเรื่องอะไรที่แบบน่าสนใจ
มันจะเป็นยังไง อ่าฮะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าคุณสืบพงษ์อยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาก่อน
ผมเห็นตรงนู้นนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย
นะ
ครับป่ะ
โอเคไป
เอาละครับพี่ประสิทธิ์เราก็มาอยู่กับผู้บริหารแล้วครับกับพี่สืบพงษ์เกตรุติครับ
ครับผมเรียกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของ PRAPAT เทคโนโลยีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ภาพของ การเติบโตธุรกิจของ PRAPAT เป็นไงบ้างครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยธุรกิจน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงแต่ก็มีคู่แข่งด้วยเยอะด้วยเช่นกัน
ใช่ครับผม
ตรงนี้เราเองมีแผนกลยุทธ์ยังไงบ้างเพื่อที่จะทำรายได้และกำไรให้มันได้กลับมาพี่
เราก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็รอรับสภาพที่จะเลิกล็อกดาวน์แล้วขยายตัวนะครับสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าดีนะครับการล็อกดาวน์เนี่ยถือว่าแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ในส่วนซึ่งนอกเหนือจาก โรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทเนี่ยของเรานี่ไม่ได้กระทบนะครับส่วนของโรงงานอาหารเนี่ยเราไม่ได้กระทบอันนั้นก็ ถือว่าดีนะครับในส่วนของโรงแรมร้านอาหารเนี่ย โรงแรมจะขึ้นมาช้ากว่าร้านอาหารเพราะว่าเขาเปิดเป็นเฟสๆนะครับแม้ว่าเปิดเลิกล็อกดาวน์แต่คนก็ยังแหยงกันอยู่พอสมควรแต่ร้านอาหารเนี่ยจะไปได้เร็วกว่า นั้นสองส่วนแล้วเนี่ยเราเห็นสัญญาณบวกนะครับในไตรมาสหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไตรมาส2 3 4เนี่ยอันนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ยังไงก็เชื่อมั่นว่าดีกว่าปีที่แล้วครับ
นะฮะเรียกว่าร้านอาหารเขาเริ่มเปิดแล้วแหละพูดง่ายๆนะฮะตรงจุดนี้
ครับ
โรงแรมเปิดช้าแต่มาแน่นอน นะ effort ของร้านอาหารเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ย ถ้าเป็นจำนวนรายหรือว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่กลับมาตรงจุดนี้ฮะ
พอร์ตของร้านอาหารในภาพรวมนะครับ
ครับผม
ก็ประมาณ 20% หมายความว่าในยอดขายรวมของบริษัทนะครับ
ครับผม
และไอ้ส่วนของร้านอาหารกลับมาก่อนเพื่อนเลยครับ อันนั้นเป็นการเพิ่มที่มากที่สุด ส่วนของโรงแรมเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่อย่างช้าๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลก็คือไตรมาส 3 เชื่อว่าอย่างนั้นถ้าตราบเท่าที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่มาเนี่ย ในประเทศของเราเองเนี่ยแค่ 35% นะครับของขนาดตลาดเดิมต่างประเทศของเรานี่ 65% แล้วก็หวังว่าเมื่อไหร่ที่ให้ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทีนี้ก็จะ ตื่นตัวแล้วก็ตัวเลขก็ขึ้นมาทั้งกระดานนะนี่คือสิ่งที่เรารออยู่ครับ
อืม
อย่างที่พี่บอกว่าตอนนี้มันเติบโตได้ทั้งในกลุ่มเชนอาหารโรงแรมแต่นักลงทุนอยากรู้แล้วแหละว่ามันเป็นสินค้าประเภทไหนยังไงแล้วเราขายอะไรให้เขาบ้างครับที่แบบเป็นคลีนเลย
Product ที่เป็นแบบว่าเป็น star เอางี้กันของ PRAPAT ตรงจุดนี้ฮะ
คือสินค้าของเราเนี่ยเมื่อลูกค้าเข้ามาเนี่ยเมื่อเขาจะต้องนอนนะครับ เข้าโรงแรมก็ต้องนอนเนี่ย
ครับ
ทั้งเสื้อผ้าเครื่องใช้ในห้องนอนเนี่ยก็เกี่ยวกับน้ำยาด้านการซักรีดเนี่ยคราวนี้เราเป็นสินค้าหลักเราอยู่แล้วยังไงเขาต้องใช้
ครับผม
นะครับเป็นตัวเลขที่สัมพันธ์กับอัตราพักเลย เมื่อนอนเสร็จแล้วก็ต้องดื่ม นะครับแล้วก็กินอาหารนะครับก็ต้องเข้าไปในครัว นั้นในครัวเราก็มีสินค้าจำนวนมากซึ่งใช้เครื่องล้างจานน้ำยาทำความสะอาดพวกนี้ แล้วถ้าสันทนาการ มาถึงสระน้ำอย่างที่เห็นสระน้ำนี่นะครับก็ต้องใช้น้ำยาใช้อุปกรณ์ของเรา
อืม
นะครับแล้วเมื่อเขาจะต้องอาบน้ำนะครับการใช้น้ำร้อนอาบน้ำเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน
ครับผม
นะครับและตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้โรงแรมรีสอร์ทจำนวนมาก ต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย
อืม
จากเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามแล้วก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ร้านอาหารขนาดใหญ่ปีนี้นะครับปี64เนี่ยเดือนตุลา64กำหนดแล้ว โรงแรม60ห้อง นะครับต้องใช้ นะครับคอนโดรีสอร์ทจาก200ห้องเนี่ยเหลือ100ห้องต้องใช้เพราะฉะนั้นจะมีตลาดจำนวนมากเกิดขึ้นนะครับในปีนี้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับนี่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีครับ
เป็นสัญญาณบวกของ PRAPAT เนาะพูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่
นะปี64เราบอกว่า PRAPAT เองยังคงขาดทุนนะฮะเรียกว่าโดนโควิดนะพูดง่ายๆปี65เองเราเห็นสัญญาณการกลับมาบวกไหมครับ คุณสุ
เราตอนนี้นะขณะนี้มั่นใจว่าบวกนะครับตราบที่การล็อกดาวน์ยังเป็นแบบนี้นะเลิกล็อกดาวน์ไปอย่างเงี้ยเราไม่มันไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้ว
ครับผม อืม
ไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้ว
แล้วสถานการณ์ของภาพการแข่งขันล่ะครับมันจะเป็นยังไงเพราะวันนี้โอ้โหอุปกรณ์น้ำยาฆ่าเชื้อหลากหลายบริษัทเยอะขึ้น
คู่แข่งเยอะขึ้นนะ อะไรเป็นจุดแข็งนะแบบว่าเฮ้ยเขาต้องมาใช้ของ PRAPAT เอางี้แล้วกัน
ใช่ครับ
คือถ้าเป็นส่วนของน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยเราเข้มแข็งมา30ปีนะครับไม่ใช่เพิ่งทำนะครับลูกค้ารู้จักเราแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ยาฆ่าเชื้อเป็นเรื่องใหม่นะครับมีคนเข้ามาเล่นเยอะเป็นร้อยเลยแต่ยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ถึง 10% ของตลาดทั้งหมดนะครับมาแล้วเดี๋ยวก็เลิก หลักๆก็คือน้ำยาที่เล่าให้ฟังนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับฆ่าเชื้อ
อือฮึ
ซึ่งเราเข้มแข็งอยู่ แล้วถ้าเกิดลูกค้าใช้เรามาเป็น10 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะเข้ามา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องการฆ่าเชื้อก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปตามตลาดนะครับแต่ว่าสักพักมันก็จะค่อยๆซาไปไม่ใช่หลักของเรา
ครับ อื
ครับผม
มนี่คือภาพทั้งหมดในประเทศที่มันเกิดขึ้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพีรพงศ์เคยบอกว่าเราจะไปบุกต่างประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะในประเทศเวียดนาม
อา อา
ตอนนี้มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วครับแล้วโอกาสความเป็นไปได้จะมีมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับในปีนี้นะฮะ
ตัวนี้เป็นไปได้มากเลยครับเรียกว่า 80-90% เพราะว่าเราเข้าไปในเวียดนามเนี่ยเกิน20 ปีนะครับ
อืม
โอ้
ทั้งฮานอยทั้งโฮจิมินห์
ครับ
เราเข้าไปที่นั่นเนี่ยเกิน20 ปีแล้วเราก็ไปมีสาขาไม่สาขาย่อยตัวแทนย่อยที่ ดานัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีความเข้มแข็งที่นั่นเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นเมื่อเราจะไปเนี่ยเราก็พยายามเจรจากับเขา นะครับตอนนี้กำลังคิด แล้วเขาก็โอเคนะครับที่จะเปลี่ยนฐานะจากการเป็นตัวแทน
อือฮึ
ครับผม
เป็นผู้ร่วมทุน
อ๋อเป็น JV นะพูดง่ายๆ
เขาก็ยินดีนะครับซึ่งพอเรายังไม่ได้เข้าตลาดก็ไม่รู้จะไปทำไมพอเข้าตลาดเสร็จผมว่าเราได้ใช้เงินทุนของเราตลาดก็โตอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ happy นะครับ
ครับผม
เวียดนามนี่ชื่นชมไทยนะครับตลาดหลักทรัพย์ไทยแล้วก็ เป็นหลักเป็นฐานดีกว่าของเขานั้นปีนี้เป็นไปได้แน่นอนสำหรับ ตัวแทนเดิมที่เรามีอยู่
ครับ
แล้วก็มีตลาดใหญ่มากที่เวียดนามที่หนึ่งก็คือที่เกาะฟูก๊อก
อืม
เกาะฟูก๊อกนี่เขาตั้งใจให้เป็นเหมือนภูเก็ตเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นมีสนามบิน international แล้วก็ต่างชาติลงทุนได้ 100% ตรงนี้เราตั้งใจที่จะเป็นเรือธงเลยนะครับ
อืม ครับ
ที่จะไปปักหลักที่นั่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกิน ปีหน้านะครับที่เราจะไปแต่ปีนี้การร่วมทุนในเวียดนามจะเกิดขึ้นในปีนี้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไม่ต้องรอแล้วครับ เปิดประเทศให้บินไปได้เมื่อไหร่นี่รีบไปเจรจาแล้ว
แหม อยากรู้แล้วนะสเกลมันใหญ่แค่ไหนแล้วสำหรับการร่วมครั้งนี้
เออตลาดเวียดนามเป็นยังไงไซส์มูลค่าของตลาดตรงจุดเนี้ยครับ
เราพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยเขาใหญ่ตอนนี้ใหญ่กว่าไทยแล้วนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าด้านท่องเที่ยวเนี่ยของเขามีนักท่องเที่ยวแค่ประมาณ10 กว่าล้านของเรา
ครับ
40นั้นนักท่องเที่ยวของเขานี่ประมาณ 40% ไม่เกิน 50% ของไทย
อืม
แต่อัตราเติบโตเขาดีครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าภายใน 4-5 ปีเนี่ย ของเขาเนี่ยจะเป็น 70-80% ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรารีบไปก่อนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยครับ
โอ้ อืม
แน่นอนว่าพอร์ตรายได้ของเราในสัดส่วนต่างประเทศก็จะต้องเยอะมากขึ้น
ต้องเพิ่มขึ้นครับต้องเพิ่มขึ้นครับเวียดนามนี่ใหญ่ที่สุดนะครับใน CLMV ที่เราไปเนี่ยเวียดนามใหญ่ที่สุดครับ
อืม ตอนนี้ total รวมเป็นยังไงครับ
จาก เออ
ในทั้งหมดเราไปตอนนี้ก็ประมาณแค่ 10% ของยอดขายทั้งหมดนะครับแต่เวียดนามคนเดียวเนี่ยเกือบครึ่งนะครับของ CLMV คนเดียวนะครับ
โอ้แปลว่า 50% ของ 10% นะพูดง่าย
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วแน่นอนต่างประเทศต้องมี margin
ๆอืม
พิเศษขึ้นมา ตรงนี้ margin เป็นยังไงบ้างพี่
ดีครับดีครับเพราะว่า
ดีกว่าในประเทศแน่นอน
ดีกว่าหรือไม่อันนี้อยู่ที่ การบริหารจัดการนะครับ
ครับ
ถ้าเราขยายสินค้าอื่นๆของเมืองไทยไปได้มากขึ้นเนี่ยมันก็ไปช่วยลดไอ้ fixed cost
ครับ
ยิ่งขยายไปได้เยอะต้นทุนก็ยิ่งต่ำถูกจะเร็วจะช้าแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่อัตราการขยายตัว
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเรื่องที่น่าท้าทาย
อืม
นะครับเพราะหลายเรื่องเนี่ยเมืองไทยเราเข้มแข็งบางทีเราอาจจะไปเจอคู่แข่งสิงคโปร์อินโดมาเล
อืม
ถ้าเราชนะได้ทีนี้โอกาสดีแน่นอน
อืม
อืม
โอ้ทำให้ผมคิดนะเรื่องของการ JV ที่เวียดนามได้เห็นแต่ในแง่ของโลจิสติกการขนส่งมันก็มีต้นทุน
อืม อ่าใช่
เราคิดถึงขนาดแบบว่าเราต้องติดปีกแบบไปปักโรงงานตั้งโรงงานไหมฮะคุณสืบพงษ์ฮะ
ไม่เราไม่เห็นประโยชน์ในการไปตั้งโรงงานที่นั่นนะครับเพราะภาษีเป็นศูนย์
อืม ครับ
และการขนส่งของเราไปเวียดนามเนี่ยแค่ 2-3 วันก็ถึง
อ๋อ
แล้วก็ไม่แพงเราใช้เรือนะครับ
อ๋อ
ถ้าเผื่อเป็น
ถูกหนักไปอีก
เขมรถ้าเป็นเขมรกับลาวที่ต้องใช้รถพม่าใช้รถแต่เวียดนามใช้เรือครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ถูกครับโลจิสติกนี่ไม่มีปัญหามากเพราะฉะนั้นศักยภาพเวียดนามนี่เป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องรีบไป
อืม
พูดถึงแผนการใช้เงินและแหมเงินทุนหมุนเวียนของเราวันนี้ของ PRAPAT เป็นไงบ้างและโอกาสแหมที่บอกว่ามีแผนจะทำนู่นทำนี่เราจะมีโอกาสใช้ ศักยภาพในตลาดทุนระดมเงินอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับสำหรับในการรวบรวมสรรพกำลัง
ณ ตอนนี้เราต้องถือว่าเราสะดุดจากเรื่องโควิดนะครับเพราะเงินทุนที่เตรียมไว้เนี่ยเราใช้ไปไม่ถึงครึ่งเลย
อืม โอ้
โอ้จาก IPO ใช่ไหม
ยังเหลืออีกครึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้
เหลือเยอะแยะ
โอ
ใช้
้
เพราะไม่รู้จะไปทำยังไงตลาดแบบนี้เพราะนั้นเราตอนนี้สบายครับเรื่องเงินทุนขึ้นอยู่กับความเร็วกับการเปิดประเทศ
อ
ครับ
ื
แม่สบายไม่สบายผู้ถือหุ้น
ม
happy แล้วแหละเพราะปี64นะไม่จะขาดทุนเขามีปันผลเป็นหุ้นด้วยแล้วก็เงินสดด้วย
ได้มาผล
แม่อะไรแบบใจถึงขนาดนี้ฮะ
อืม
เรามีกำไรสะสมอยู่นานนะครับ
อืม
เออ
ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่2มั้งครับหลังจากต้มยำกุ้งที่เราขาดทุนนะครับนี่เป็นปีที่ 2 นอกนั้นเราไม่เคยขาดทุนเลย
ครับผม อ๋อปีที่ 2 อืม
ไม่เคยเพราะเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำทุกปีทุกปี
อืม แน่นอนว่านี่คือภาพธุรกิจทั้งหมดภาพของการดำเนินแน่นอนความเสี่ยงที่แหมเราคาดไม่ถึง
ครับผม
worst case scenario ที่เราคาดการณ์และมองเอาไว้ในปีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขออย่าให้ปิดประเทศก็แล้วกันเพราะฉะนั้น worst case ตอนนี้เราไม่กลัวราคาน้ำมันแพง
โอ
อืม
เรากลัวการปิดประเทศ
้ อืม
สงครามยูเครนนี่เราไม่กลัว
ไม่เกี่ยว
อย่ามาปิดไทยก็แล้วกัน ไม่กลัวครับ
ถือว่าน่าสนใจนะพี่นะ
เออ
แล้วนี้โอกาสที่นักลงทุนจะเห็นราคาหุ้นของ PRAPAT แหมขยับตัวแตะขึ้น2หลักมันจะเป็นไปได้ไหมพี่
มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เปิดประเทศนะครับในเมื่อครึ่งหนึ่งของธุรกิจเราเนี่ยพึ่งกับ
อืม
การท่องเที่ยวเรื่องร้านอาหารเรื่องบริการพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันไม่สะดุดเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีกำไรพอมีกำไรราคาหุ้นก็ต้องขึ้น
อืม อืม
นะครับและการเตรียมตัวเรื่องของการให้มียอดขายเพิ่มมีกำไรเนี่ยสัญญาณตอนนี้เป็นบวกหมดนะครับเป็นบวกหมด
อ่า ครับผม
แล้วก็การปรับตัวของเรากับเทคโนโลยีกับโลกตอนนี้เขาสนใจกรีนใช่ไหมครับ
อืม
เมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เองท่ามกลางความ หมองมัวทั้งหลายแหล่ในธุรกิจเราก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัทหนึ่งจากของแคนาดา
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านการทำความสะอาดแบบกรีนนะครับ
อืม
ใช้สารธรรมชาติใช้จุลินทรีย์ในการทำความสะอาด
อือฮึ
แล้วก็เจรจานะครับนำสินค้าเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะร่วมทุนกับเขาตัวนี้นี่น่าสนใจมากเพราะว่ามีไม่กี่คนในโลกที่เอาตรงนี้เข้ามา แล้วคนก็สนใจ
อืม
นะเราเซ็นสัญญาแล้วเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอนาคตใหม่ที่น่าสนใจที่เราจะเป็นบริษัทแรกที่นำเทคโนโลยีนี้เข้ามา
อื
อืม
มอธิบายแบบฉายภาพแบบชัดๆให้นักลงทุน
ก็คือการทำความสะอาดเนี่ยเราเป็นการใช้สารเคมี
อะฮะ
แล้วก็เอาตัวที่มาจากโรงกลั่นน้ำมันที่เป็นวัตถุดิบซึ่งคนก็ต้องกลัวและมีผลกับระบบน้ำเสียแต่อันใหม่เนี่ยเขาเอาจุลินทรีย์นะครับมาสกัด
ครับ อ๋อครับ
เสร็จแล้วการทำความสะอาดเนี่ยก็เอาสารที่ปลอดภัย
เป็นออร์แกนิกนะครับ
ออร์แกนิกครับนิ้วจุ่มได้เลยแล้วจุลินทรีย์เนี่ยพอมันทำลายอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วตัวมันก็สลายตัวไป
อืม อืม
ไม่เหลืออะไรเลยซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องใหม่และในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถพัฒนาหรือเก็บจุลินทรีย์ไว้ได้
อืม อืม ครับ
ออกมาแล้วก็ตาย
อืม
ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาเก่งครับให้มันสล
อืม
อืม
บก่อน พอเราจะให้งานปลุกให้มันตื่น
อืม
โอ้ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ก็เหมือน EM สมัยก่อนที่เอามาใส่ในท่อน้ำเสียเนาะ
เหมือนกันเลยครับแต่ว่า EM ไม่เคยรับประกันเลยว่ามีกี่ตัว
เออนั่นสิ
แต่ตัวที่มาบอกเลยว่า100ล้านตัว
โอ
อืม้
ต่อ CC เนี่ยคิดดูมีไม่กี่คนในโลกที่สามารถพัฒนามาตรงนี้ได้
อืม
100ล้านตัวครับ
อื
แหมเราได้เห็นวิวัฒนาการเนาะตรงจุดนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังนะคุยข่าวเล่าหุ้นได้เห็นภาพทิศทางของ
ม
PRAPAT กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากให้ทางคุณสมพงษ์มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะครับแล้วผู้ถือหุ้นของ PRAPAT หน่อยครับ
เรามั่นใจในทิศทางที่เราทำมาเรามั่นใจในเทคโนโลยีที่เราทำมานะครับ ต้องยอมรับว่าไอ้คลื่นของไอ้การล็อกดาวน์คลื่นของโควิดมันแรงกว่าที่คิดเราคิดว่าสักครึ่งปีนี่2 ปีเข้าไปแล้วนั้นหวังอย่างเดียวว่าถ้าเผื่อสิ่งแวดล้อมรัฐบาลมองเห็นการเปิดประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
และมีการขยายตัวเนี่ย เรามั่นใจว่าเรามาในธุรกิจที่ถูกต้อง
อืม
ตอนนี้เราไม่คิดจะเปลี่ยน sector นะครับเราจะอยู่ในตรงนี้แหละครับแล้วเราเชื่อมั่นว่า strength ของประเทศไทยคือตรงนี้
อื
ครับผมเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็มั่นใจได้ว่าเราไม่เปลี่ยน
ม
sector แน่นอน
โอ้นี่คือภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นของตัวธุรกิจ PRAPAT เทคโนโลยี ขอขอบพระคุณพี่สืบพงษ์มากๆเลยครับสำหรับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นในเทปนี้ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่ EP
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ทั้งฝั่งหุ้น Insight ครับ
ครับแล้วก็ทาง ShakeHoon ครับผมในจุดนี้
และต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนครับ
ครับผมแล้วก็สบายเทคโนโลยีครับผมในจุดนี้
ครับ EP หน้าจะไปที่ไหน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ครับผม
มีทีเด็ดอีกแน่นอนสำหรับครั้งนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, go down on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you. Rob me of bitterness.